กินอย่างไรให้กระดูกแข็งแรง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพกันบ้างนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำให้กระดูกแข็งแรง ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ กระดูกนั้นก็ถือเป็นอวัยวะที่สำคัญของโครงสร้างร่างกาย หนึ่งในวิธีที่จะช่วยสร้างกระดูกที่แข็งแรง ป้องกันการเกิดกระดูกพรุนก็คือการรับประทานอาหารเพื่อบำรุงกระดูกนั่นเองนะครับ ทีนี้สารอาหารที่มีประโยชน์ต่อกระดูกหนึ่งก็คือแคลเซียม แคลเซียมเนี่ยจะทำให้กระดูกและฟันแข็งแรง ก็จะพบแคลเซียมสูงในอาหารประเภทนม นมเปรี้ยว โยเกิร์ต นมถั่วเหลือง ปลาเล็กปลาน้อย กุ้งแห้ง ถั่ว งา หรือผักจำพวกผักคะน้า ตำลึง บรอกโคลีเป็นต้นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามินดี วิตามินดีเนี่ยจะช่วยดูดซึมแคลเซียมจากระบบทางเดินอาหาร และความสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในเลือด วิตามินดี2มาจากอาหารจำพวกเห็ดตากแห้ง วิตามินดี3มาจากการรับประทานไขมันดีจากปลาแซลมอน น้ำมันตับปลาและปลากระป๋อง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมาจากการสังเคราะห์ได้ด้วยตัวเองที่ผิวหนัง จึงควรมีการออกกำลังกาย หรือว่าทำกิจกรรมที่มีการรับแสงแดดอย่างสม่ำเสมอนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการกินอย่างไรนะครับ จึงจะทำให้กระดูกแข็งแรงนั่นเอง